สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิว gadget ที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็น gadget จาก Xiaomi นี่คือ Redmi Watch สี่ นะครับนาฬิกาอัจฉริยะสำหรับดูแลในเรื่องสุขภาพนะครับสามารถโทรเข้าโทรออกได้มี จี พี เอส ในตัวและราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มค่ามากๆจริงๆนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Redmi Buds ห้า นะครับนี่คือหูฟังที่คุณภาพดีมากและราคาก็ดีมากๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทกับ driver ใหญ่ๆ และสีสันที่เรียกว่าสวยงามมากๆครับทั้งสองตัวนี้วันนี้เราจะมารีวิวกันทั้งข้อดีและก็ข้อสังเกตต่างๆ ที่ผมได้ไปใช้งานมาเต็มๆนะบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆครับ ผมขออนุญาตมาเริ่มกันที่ตัว Redmi Watch สี่ กันก่อนนะครับ Redmi Watch สี่ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในมือผมมาก็ใช้งานมาประมาณสักอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ สี่ แล้วนะครับจริงๆข้อมูลทั่วไปนะครับเขาสามารถที่จะอยู่ได้ standby เนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบ วันคุณผู้ชม อันนี้มันนานมากเลยทีเดียวนะผมใช้งานคาดหวังเลยนะประมาณ สอง อาทิตย์เนี่ยอยู่ได้เลยแบตเตอรี่เขาอึดมากๆจริงๆนะครับ ในกล่องเขามีสายชาร์จอะไรมาให้เรียบร้อยมีอยู่สองสีก็คือสีดำแล้วก็อีกสีนึงเป็น silver gray นะครับก็เป็นสีแบบออกขาวๆเทาๆนะคราวนี้ผมจะบอกว่าไอ้ตัว ตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยนะครับข้อดีของเขาก็คือหลักๆเลยนะก็คือเรื่องของหน้าจอที่มันมีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้จอเขาเป็น Super AMOLED แปลว่าคุณสามารถที่จะเอาไปใช้งานกลางแจ้งได้อย่างดีแน่นอนนะครับค่าแสงของเขาอยู่ที่ หกร้อย nits ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะสามารถโทรเข้าโทรออกได้ผ่านทางบลูทูธรับสายเสียงดีมากนะครับคู่สนทนาของเราก็ได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากๆ อันที่สามก็คือตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ จี พี เอส ด้วยคุณสามารถที่จะใส่ไปแบบ เดี่ยวๆ แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่นไปวิ่งในสวนสาธารณะอะไรแบบนี้ได้นะครับ มีฟังก์ชันในการที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยเป็นร้อยกว่าชนิดนะฮะเรียกว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็มีตัวที่เป็นหน้าปัดให้เราเลือกสีสันสวยมาก มันสวยจริงๆคุณผู้ชมบอกเลยว่าสวยจริงๆ ถ้าเทียบ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทมันคุ้มมากๆทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมว่าสีสันสวยสามารถที่จะวัดในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ heart rate ได้นะครับ สามารถที่จะวัดในเรื่องของออกซิเจนในเลือดได้ สามารถที่จะวัดความเครียดได้ ความเครียดนะวัดได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนอนหลับ ไม่ว่าจะหลับลึกหลับตื้นยังไงนะครับ สามารถที่จะวัดได้ มี notification ที่สามารถลากลงมาได้ ฟังก์ชันในการใช้งานที่ง่ายและจอใหญ่มากๆ ผมมองว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มันซื้อได้ออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็สามารถสั่งผ่านได้ หรือจะเข้าไปในตัวที่เป็นตัว Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ สามารถสั่งได้เลย ตัวนี้พิเศษอันหนึ่งก็คือด้านข้างของเขาเนี่ยมีเม็ดมะยมมาให้ ซึ่งสามารถที่จะกดแล้วก็หมุน กดแล้วจะสั่งงานต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับแต่ก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงสำหรับผมแล้วกันจริงๆตัวนี้แทบจะไม่มีข้อติอะไรเลยนะผมว่าเอ่อมันคุ้มค่ามากๆนะครับแต่บางทีถ้าเกิดว่าผมวิดพื้นอะไรเงี้ยบางทีมือผมมันจะไปโดนตรงเม็ดมะยมแล้วมันทำให้บางทีมันอาจจะกดเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้มันเป็นข้อที่เออผมอาจจะเคยเจออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับอย่างอื่นเนี่ยไม่ติดอะไรเลยกับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทผมว่ามันคุ้มมากๆสำหรับคุณอยากจะเอาไปดูแลสุขภาพเอาไปใช้เป็นนาฬิกาที่แบบมีเปลี่ยนในเรื่องของหน้าปัดทำให้มันดูเท่มันดูสวยมันดูคูลแค่เนี้ยคุ้มมากๆแล้ว สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมากันที่หนึ่งตัวครับนี่คือ Redmi Buds ห้า นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนของหูฟังจาก Xiaomi อยู่แล้วนะหลังจากที่ผมได้ตัวหูฟังตัวนี้มานะครับแล้วก็ทราบราคาว่าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเฮ้ยอยากมาฟังว่า แนวเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูสเปคของตัวนี้กันก่อนครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ driver นะครับที่มีขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับพร้อมไดอะแฟรมแบบไทเทเนียมนะครับรองรับการเชื่อมต่ออัจฉริยะมากมายถ้าเกิดว่าคุณใช้ที่เป็น Android อยู่นะผมว่าเออมันเชื่อมต่อง่ายมากๆถ้าเกิดว่าคุณใช้โทรศัพท์ที่เป็น Xiaomi อยู่ก็โหสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับ สีสันสวยมากนะครับมีด้วยกันสามสีนะครับก็คือสีที่ผมได้มาก็คือสี Sky Blue เฮ้ยมันสวยจริงคุณผู้ชมมันสวยจริงต้องบอกว่ามันสวยจริงแล้วก็มันโดดเด่นมากๆนะฮะตัวนี้นะอีกสีอีกสองสีก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับน้ำหนักของเขาอยู่ที่ ห้าจุดสาม กรัมนะครับในแต่ละข้างนะครับน้ำหนักของเคสชาร์จอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ กรัมนะครับตัวนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่สิบสอง กรัมหูฟังตัวนี้นะครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบสี่ มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็เคสชาร์จอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ รองรับพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับตัวนี้จะมี ในเรื่องของการชาร์จนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นแบบ ห้าจุดสาม นะครับรองรับตัว เอช เอส พี เอช เอฟ พี เอ ทู ดี พี เอ วี อาร์ ซี พี นะครับระยะการสื่อสาร สิบ เมตรในที่โล่งนะครับ Independent ของลำโพงอยู่ที่ สามสิบสอง โอห์มนั่นเองนะครับคือ ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหลังจากที่ผมได้ ลองใช้งานแล้วเนี่ยนะครับจะบอกว่าการใช้งานของตัวนี้เนี่ยปุ่มรีเซ็ตมันจะไม่มีเนาะต้องใช้มือแตะสอง สองอันนะครับที่ตัวหูฟังนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วมันก็จะมีเรื่องของคุณภาพของเสียงที่เป็นเสียงของเขาเนี่ยเสียงของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นเสียงเบสมากนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับหรือว่าเสียงสูงนั่นเองนะครับทีนี้มันจะให้เสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับค่อนข้างที่จะไม่เน้นเบสผมว่าคนที่ไม่ไม่ชอบเบสตรงนี้น่าจะเหมาะมากๆนะครับราคาพันนิดๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ผมว่าดีไซน์เขาสวยมากคุณผู้ชมดูดิมันเหมือนกับ โหมันดูเหมือนกับเป็นตลับอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็มีไฟแสดงสถานะอยู่ด้านล่างนะครับ ชาร์จเป็น Type C ผมว่าตัวนี้เนี่ย ผมว่านะถ้าเกิดว่าเป็นสาวๆจะชอบมากผมเปิดให้เพื่อนๆดูที่เป็นผู้หญิงนะฮะส่วนใหญ่จะชื่นชอบสีนี้มากๆสี sky blue เนี่ยนะครับแล้วก็ผมว่ามันขนาดกระทัดรัดเข้าหูดูดีมากๆเลยนะครับพันพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะผมว่าแม่งโคตรคุ้มดูเลยคุณผู้ชมครับเข้าหูดูดีเข้าหูดูดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ผมว่าดีไซน์สวยนะครับดูดิฮะออกมาเยี่ยมยอดมากกับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับหูฟังผมไม่ติดอะไรผมแค่จะบอกว่ามันอาจจะเบสน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับการเชื่อมต่อต่างๆทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคราวนี้ทั้งสองตัวนี้นะครับจริงๆก็มีวางจำหน่ายแล้วแหละตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เข้าไปหาซื้อได้นะครับตามทางด้านออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของเสี่ยวมี่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีลิงก์ไปให้เลยนะครับหูฟังนะครับย้ำอีกที สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากคุ้มมากๆนะครับข้อที่กังวลก็คือไอตัวแม่มยมมันชอบแบบกดเองอะไรประมาณนี้เนาะส่วนตัวที่เป็นตัว Redmi Buds ห้า ตัวนี้ก็โคตรคุ้มนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครยังไม่มีหูฟังก็แนะนำตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เน้นเบสมากนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของเรานะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องของเราด้วยแล้วกันนะครับในวันที่ช่วงนี้เทคโนโลยีต่างๆอาจจะออกมาไม่ได้เยอะแต่ผมเองก็ยังทำเพราะใจรักในความชอบของเทคโนโลยีอยู่นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของ BumpUPIT ด้วยครับลาไปแล้วสวัสดีครับ